คลิปนี้ดอนมาสอนตั้งค่าชื่อช่อง YouTube ให้แสดงผลได้หลายภาษาแสดงผลตามภาษาของผู้ใช้ YouTube ครับ ทำในเว็บ สตูดิโอ ดอท youtube ดอท คอม ครับ ทำได้เหมือนกันทั้งในมือถือและคอมพิวเตอร์ครับ เปิดแอปเข้าเว็บ Google Chrome ครับ ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่า สตูดิโอ ดอท youtube ดอท คอม ครับ สามารถทำได้เหมือนกันทั้งในมือถือและคอมพิวเตอร์ครับ เรียบร้อยกดปุ่ม Go ครับ รอโหลดหน้าแรกของ Studio ครับ ขั้นแรกนะครับ เช็คที่รูปโปรไฟล์ครับว่าเป็นช่องที่เราต้องการแก้ไขหรือเปล่านะครับ มาดูที่เมนูคำสั่งด้านซ้ายครับ หารูปเครื่องหมายไม้กายสิทธิ์ส่วนล่างครับ กดเลือกที่เครื่องหมายไม้กายสิทธิ์ครับ เข้าสู่หน้าปรับแต่งช่องครับ ที่ด้านบนจะมีอยู่สามหัวข้อครับ กดหัวข้อที่สามครับ ข้อมูลพื้นฐาน ที่ใต้คำอธิบายช่องมีเครื่องหมายบวก แล้วก็คำว่าเพิ่มภาษาครับ กดเลือกเพิ่มภาษาครับ สมมุติว่าช่องนี้สร้างมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อช่องจะเห็นตัวเทาๆจางๆนะครับ เป็นชื่อภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ ทำการเลือกภาษาต้นฉบับครับ ผมเลือกภาษาอังกฤษครับ เป็นภาษาหลักของช่อง เถิบมาด้านขวาครับ ทีนี้เราเลือกภาษาใดๆก็ได้ครับ เพิ่มเข้ามาในนี้ ผมจะเลือกเป็นภาษาไทยครับ ตรงนี้ผมจะป้อนชื่อช่องเป็นชื่อภาษาไทยครับ เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนตรงนี้แล้วนะครับ สามารถกดเครื่องหมายบวกเพิ่มภาษาเข้ามาได้อีกเพิ่มเป็นภาษาเกาหลีฝรั่งเศสเยอรมันได้อีกนะครับ ทำให้ผู้ใช้ YouTube ที่ตั้งภาษาเป็นภาษาของประเทศตัวเองนะครับ สามารถพอเข้าใจได้ว่าช่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรครับ เสร็จแล้วกดปุ่มเสร็จครับ ในตรงนี้ระบบเพิ่มภาษาที่เพิ่งเพิ่มเข้าไปครับคือไทยนะครับ เสร็จแล้วเรากดปุ่มเผยแพร่ครับ รอระบบทำการเผยแพร่สักครู่ครับ เมื่อเผยแพร่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์ในเว็บ YouTube กันครับ ตอนนี้อยู่ในเว็บหน้า สตูดิโอ ดอท youtube ดอท คอม ครับ ผมจะเพิ่มหน้าเว็บใหม่ครับ กดเครื่องหมายบวกพิมพ์ youtube ดอท คอม ครับ เพื่อเข้าหน้าเว็บ YouTube ครับ เมื่อเข้าหน้าเว็บ YouTube แล้วครับ เดี๋ยวผมไปดูช่องนะครับ เลือกช่องครับ เลือกช่องของคุณครับ ตอนนี้ผู้ใช้คนนี้ครับ ตั้งภาษาเป็นภาษาไทยอยู่ครับ เลยเห็นเป็น Don Vinci Money ที่รักครับ เมนูต่างๆในหน้าเว็บก็เป็นภาษาไทยครับ กดที่เครื่องหมายจุดสามจุดครับ เลือกการตั้งค่าครับ ด้านบนเลือกบัญชีครับ เลือกภาษาเพื่อสลับภาษาเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์เมื่อผู้ใช้ครับ เลือกการแสดงผลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เมนูคำสั่งต่างๆในหน้าเว็บก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วครับ กดย้อนกลับครับ กลับไปดูที่ช่องของคุณอีกทีครับ กดที่ Your Channel ครับ ชื่อช่องแสดงผลเป็นภาษาอังกฤษตามภาษาของผู้ใช้แล้วครับ เรียบร้อยครับ การเพิ่มชื่อช่องหลายภาษา สามารถแสดงผลตามภาษาของผู้ใช้ YouTube ได้ครับ